มาต่อข้อที่สามกันเลยครับ นะข้อที่สามนะนี่ก็ก็ไม่ยากนะดูโจทย์นะ ก็บอกว่า f x นะครับเท่ากับ x กำลังสามบวก สาม a x กำลังสอง ลบ เก้า a กำลังสอง x บวก ห้า a ให้ f x มา มันบอกว่า a เป็นจำนวนจริงบวก a ตัวนี้นะเป็นจำนวนจริงบวก นะครับ f ค่าต่ำสุดเป็นศูนย์นะครับค่าต่ำ ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์อ่ะเป็นศูนย์นะครับ f นะครับค่าต่ำสุด อ่าค่า ต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับเท่ากับศูนย์ หาว่า a เป็นเท่าไหร่นั่นเองนะเอา a เท่ากับเท่าไหร่อันนี้ก็ไม่ไม่ยากนะดูนะปกติหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์มันต้อง diff อยู่แล้วอ่ะยังไงก็ต้อง diff ก่อนเลยนี่ diff ก่อนเลย diff นะ a ก็เหมือนตัวคงที่นะครับ a เหมือนตรงที่ดึงสามลงมาอ่ะ สาม x กำลังสองบวกหก a x สาม สองเป็นหกใช่ไหม ลบสิบแปด เอ้ยไม่ใช่ดิ อ่าอันนี้ลบเนี่ยเกือบเผลอเห็นไหมอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวเพราะ a เป็นตัวคงที่นะ a เป็นตัวเลขนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นศูนย์เพราะ a เป็นตัวเลขอันนี้ดิฟเป็นศูนย์โอเคไหม ทีนี้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ทีนี้เราไม่รู้ว่าค่าต่ำสุดหรือสูงสุดมันเนี่ย ตัวไหนเป็นต่ำสุดหรือสูงสุดก็จะเช็คแล้วล่ะ จะเช็คแล้วอ่าลองเช็คดู ให้อันนี้เป็นศูนย์นะครับให้อันนี้เป็นศูนย์ สาม x กำลังสองบวกหก ax ลบ เก้า a กำลังสอง เท่ากับศูนย์ นะครับเราจะได้รู้ว่าหาค่าวิกฤตนั่นเองค่าวิกฤตคือ x อยู่ตรงไหนทีนี้ดู x เอาสามหารตลอดสามหารนะ ก็เป็น x กำลังสองบวกสอง ax ลบ สาม a กำลังสองน่าจะได้แล้วเห็นไหมจะเห็นค่าวิกฤตแล้วนะแยก factor ดิ x ลบ สาม a กับ x บวก ต้องบวก สาม x ลบ a เนี่ยพจน์กลางเป็นสองใช่ไหมล่ะแต่เดี๋ยว x ค่าวิกฤตค่าวิกฤตคืออ่ะสมมติ x x เท่ากับลบ สาม a กับ x เท่ากับ a ใช่ไหมซึ่งตัวนี้แหละคือค่าวิกฤตเห็นไหมคือค่าวิกฤต ทีนี้จะ diff ครั้งที่สอง ครูจะชอบใช้ diff ครั้งที่สองนะเพื่อเช็คว่าตัวไหนเป็นตัวสูงสุดต่ำสุด r เลขเป็นบวกด้วยเห็นไหมจะเห็นชัดตรงนี้นี่ดูดีนะ f dash dash กวน dash นะ ช่างมันอ่านยังไงก็ช่างมันเถอะนะ diff ครั้งที่สองนะครับ หก x เห็นไหม diff ตัวนี้ได้ หก a นะครับ ต่ำสุดค่าต่ำสุดสัมพัทธ์แทนลงไปแทนค่าวิกฤตลงไปอ่ะสมมตินะแทนตัวนี้นะคือครูชอบเขียนอย่างนี้เห็นไหมถ้าแทนลงไปคือแทน c เท่ากับ c เท่ากับลบสามก่อนลบ สาม เอ c เท่ากับลบ สาม เอ จะได้ f เห็นไหม f dash dash ลบ สาม เอ เป็นบวกหรือลบไม่ต้องสนใจค่ามันอันนี้เป็นลบใช่ไหมนะลบ สาม เอ อันนี้เป็นลบลบสิบแปดนะครับได้ลบ สิบแปด เอ ลบสิบแปดเป็นลบนะครับลบสิบแปดกับหก สาม หก สิบแปดอ่ะเขียนให้ดูก็ได้ลบ สิบสอง เอ ทีนี้ n เป็นจำนวนเต็มบวกเห็นไหมอันนี้เลยกลายเป็นลบไม่ใช่ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์มันต้องความจริงไม่ได้ไม่ได้สนตัวเลขนะครับสนว่าเป็นลบหรือบวกก็พอถ้าแทน c เป็นอ่ะเอาชัดๆเป็น a นะครับ f dash dash a อ่ะนี้ก่อนเป็น a f dash dash a จะเท่ากับใส่ a เข้ามานะ หก เอ บวก หก เอ เห็นไหมเป็น สิบสอง เอ ตรงนี้แหละเป็นบวกเพราะ a เป็นบวกเห็นไหมนะครับค่าต่ำสุดสัมพัทธ์อันนี้จะให้ค่านี่เนี่ยถ้าเป็นลบจะให้ค่าสูงสุดนะครับค่าสูงสุดสัมพัทธ์ตรงไหนนี้ค่าสูงสุดตรงนี้นี่นี่เนี่ยตรงนี้นะนี่ตรงนี้ค่าสูงสุดแต่ถ้าเป็นบวกจะให้ค่าต่ำสุดอ่ะเขียนอย่างนี้เลยก็ได้ปกติครูจะเขียนคอมไว้นี่นี่นี่ถ้าลบจะค่าสูงสุดบวกจะค่าต่ำสุดเพราะฉะนั้นเราต้องการตัวนี้เราต้องการตัวนี้เอาตัวนี้ไปใช้อ่าเอาตัว c เท่ากับอะไรเนี่ยค่าวิกฤตเป็น a ไปใช้เห็นไหมค่าวิกฤตเป็น a ค่าสูงสุดเป็นศูนย์ทีนี้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เป็นศูนย์นะครับค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เป็นศูนย์ c เท่ากับอ่าค่าวิกฤตเป็น a เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นศูนย์นะดูดีนะไอ้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก็ต้องดูค่าดูค่า y เห็นไหมจากนี่จาก x กำลังสามบวก สาม เอ x กำลังสองลบ เก้า เอ กำลังสอง x บวก ห้า เอ เท่ากับศูนย์เมื่อเมื่อเมื่ออะไรเมื่ออันนี้เป็น x ดีกว่าเขียนอย่างนี้ให้ชัดๆกันเดี๋ยวจะงงอันนี้คือ f x ใช่ไหมอันนี้ก่อนนะครับอันนี้ก่อนนี่นี่โจทย์โจทย์นี้มานี่ f อะไร f a f a เท่ากับศูนย์ถูกไหมนะครับคือ f a เท่ากับศูนย์นั่นแหละไปเขียนตรงนี้ก็ได้ f a เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นจะได้ว่าตรงนี้เป็นศูนย์เนาะเขียนครูขอเขียนตรงนี้ดีกว่าชอบเขียนตรงนี้ f a ให้มันชัดๆก่อน f a เท่ากับศูนย์เอาความหมายก่อนเดี๋ยวจะเขียนสมการให้ดู f a เป็นศูนย์นะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมค่าวิกฤต f a เป็นศูนย์เห็นไหมที่จุดนี้จะทำให้ slope เป็นศูนย์นั่นเองจุดนี้นี่นี่ตัวนี้ อันนี้เป็นต่ำสุดใช่ไหมนี่ต่ำสุด เพราะฉะนั้นครูแทนค่า a ลงไปนี้ แทน a ลงไปนี้นะเป็น a กำลังสาม บวก สาม a ถ้า a เป็นกำลังสองก็เป็น a กำลังสามอีก ลบใส่ a อีกลบ เก้า a กำลัง สามอีกใช่ไหม ลบ เก้า a กำลังสามใช่ไหม ถูกนะ บวก ห้า a เท่ากับศูนย์ พอแทน a ลงไปในนี้มันจะกลายเป็นศูนย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้น สี่เป็นลบห้าใช่ไหม ลบ ห้า a กำลังสามเท่ากับลบ ห้า a เดี๋ยวแยก factor ดีกว่า บวก ห้า a ดึงตัวร่วม ห้า a ออกมาที่ ดึงลบ ห้า a ออกมา ดึงลบ ห้า a ออกมาก็ได้เป็น a กำลังสอง ถูกไหมครับลบหนึ่งใช่ไหม นี่ อันนี้ a เป็นศูนย์อันนี้ a เป็นเท่าไหร่ a ได้สามตัวแล้ว a เป็นศูนย์ กับ a เป็นหนึ่งกับ a เป็นลบหนึ่งโอเคทีนี้เขาบอกว่า a เป็นจำนวน จริงบวกอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา a เลยกลายเป็นหนึ่งนั่นเอง นะ มาสรุปนะครับ มาสรุปนะอันนี้มันตอบ a เป็นหนึ่งที่มาสรุปให้ดู diff เสร็จปุ๊บมาเท่ากับศูนย์ มันจะบอกค่าวิกฤตค่าวิกฤตคือบอกที่ อ่า slope มันเป็นศูนย์นะอันนี้คือ slope มันนะ slope เป็นศูนย์จะรู้ว่าที่จุดไหน slope เป็นศูนย์ x เป็นเท่าไหร่ slope เป็นศูนย์นี่ x เป็นเท่านี้ x เป็นเท่านี้ slope เป็นศูนย์ ก็คือถ้าแทนค่าไปนั่นก็เป็นลบสามกับหนึ่งนั่นแหละ นะครับ ทีนี้ diff ครั้งที่สองบอกอะไร diff ครั้งที่สองจะบอกว่าจุดไหนสองตัวเนี่ยค่าวิกฤตสองตัวเนี่ยจุดไหนเป็นสูงสุดต่ำสุดนะครับถ้าแทนค่าแล้วได้ลบมันจะให้ค่าสูงสุด สัมพัทธ์หรือจุดสูงสุดสัมพัทธ์ก็ได้ ถ้าแทนเป็นบวกจะให้ค่าต่ำสุดหรือจุดต่ำสุดสัมพัทธ์โอเคไหมอันนี้มันอยู่ในอ่าในตัวทฤษฎีอยู่แล้วนะครับที่สอนเป็นเนื้อหาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ ทำโจทย์นะก็ไม่ยากอ่ะใครไม่เข้าใจก็ไปไล่ดูลำดับ step ต้องแม่นนะนี่พูดยาวหน่อยก็มีข้อนี้มันทำทำแป๊บเดียวก็เสร็จโอเคนะข้อที่สามเคลียร์นะครับโอเค อ่าเคลียร์